มาแล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับชุดโปรพิเศษพี่ ชุดนี้ทั้งหมดอยู่ที่ราคา 1,340 บาทพี่ ราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มพี่นะ ก่อนจะแนะนำสินค้าบอกลูกค้าทุกท่านครับผมเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเราเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่สินค้าถึงมือพี่ก็จ่ายเงินพี่นะถ้ามีใครบอกให้โอนเงินมาก่อนจะลดราคาให้พี่อย่าโอนอย่างเด็ดขาดนั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างครับผมเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บปลายทางอย่างเดียวนะพี่นะ นี้เป็นชุดโปรพิเศษพี่ 1,340 บาท 1,340 บาทพี่ก็จะได้สว่านไร้สายนะพี่ตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์นะพี่นะรุ่นมอเตอร์ แบตอยู่ที่69โวลต์เราให้แบต2ก้อนพร้อมที่ชาร์จนะพี่นะ ตัวนี้สามารถปรับซ้ายขวาได้พี่ ปรับซ้ายขวาได้พี่นะตัวนี้15 speed ด้วยกันพี่เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนปรับมาตัวนี้เลยนะพี่นะเป็นรุ่นมอเตอร์พี่ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดครับผม สิ่งที่พี่จะได้ก็เป็นอันนี้เป็นบล็อกไอว่าพี่นะตามท้องตลาดอยู่ที่400อันนี้เรามาแถมให้โดยตรงนะพี่นะ สามารถใช้งานได้จริงพี่เบอร์ใหญ่ที่สุดก็คือเบอร์21นะพี่นะ ใส่อย่างนี้พี่นะปรับซ้ายขวาได้ครับผม ปรับตรงนี้พี่ ดอกเจาะปูนพี่มูลค่า300 บาท200 บาทพี่เราก็มาแถมให้อันนี้ดอกเจาะปูนนะพี่นะเรามาแถมให้พิเศษพี่ อ่ะ เรามาดูข้อมูลของหินเจียพี่ตัวนี้ ยี่ห้อของไฟบอสนะพี่นะของแท้ 100% นะพี่นะตัวนี้ วัตต์อยู่ที่850 วัตต์นะพี่นะรอบอยู่ที่ 12,000 รอบต่อนาทีพี่ตรงนี้เปิดตรงนี้พี่นะ ปรับซ้ายขวาได้พี่ตรงนี้พี่สนัดข้างซ้ายก็ได้ข้างขวาก็ได้สามารถสลับได้พี่นะตัวนี้ พร้อมใบเจียใบตัดเราแถมให้พี่ในกล่องก็จะมี ดอกเจาะเหล็ก3ดอกเจาะไม้3อันนี้ดอกขันตะโกนะพี่นะอันนี้บล็อกขันหลังคาพี่ครบชุดอันนี้ตัวหนอนเราให้หมดเลยพี่ตั้งกล่องนี้ 1,340 บาทรวมส่งเก็บปลายทางพี่อ่ะเรามาดูการใช้งานของสว่านนะพี่นะใช้งานได้ดีมากพี่ตัวนี้รุ่นมอเตอร์ครับผม69 โวลต์นะพี่นะอ่ะมาดูกันให้จะๆเลยพี่ว่าใช้งานได้ดีจริงเหมือนผมว่าหรือเปล่าครับผมยี่ห้อของนิวโบลิปพี่ นิวโบลิปแท้นะพี่นะ อ่ะปรับซ้ายขวาตรงนี้ อ่ะ มาดูการใช้งานเลยครับผม อันนี้